สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ วันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาเทิงนั่นเองค่ะ เราเจอกันช่วงบ่ายๆวันที่ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวใหม่ล่าสุดกับสโลแกนที่มีชื่อว่า Unlock Your Potential เหนือลิมิตพิชิตโลกนั่นเองนะคะ อ่านะคะ ตอนนี้ที่โชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาเทิงของเรานะคะ ก็อ่ามีรถนะคะมาโชว์แล้วเป็นที่เรียบร้อยลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ สามารถเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมที่โชว์รูมเราได้นะคะอ่าเข้ามาชมดูรถใหม่ เข้ามา test drive ตัวใหม่นะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาเที่ยวหากันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยค่ะ ที่ปีใหม่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้เห็นหน้าแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นนะคะสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองค่ะ เมื่อวานรีวิวในส่วนของตัวท็อปสุดไปให้รับชมกันแล้วนะคะ วันนี้เอาตัวนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้างกับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า Hi-Lander เกรด Z นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ กับสีดำ Bavarian Mica สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สีด้วยกันค่ะ ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทานะคะ สีเทา สีบรอนซ์ เดี๋ยวนะเอาใหม่ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาลัมโบ เออ ถูกต้องนะคะ สีเทาลัมโบ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวมุก ซึ่งสีขาวมุกราคาจะเพิ่มกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาแบบนี้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ TikTok นั่นเอง หน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อเซลปีใหม่ อีซูซุ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เบอร์โทรนะคะ อย่าลืม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ สู้ทุกคัน ดันทุกเคส เปย์ทุกเงื่อนไข สอบถามเข้ามาได้ค่ะ วันนี้นะคะพูดมาซะยาว เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดกับคันนี้ใกล้ๆ พร้อมๆกันกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เหนือลิมิตพิชิตโลกกับคันนี้เลยนะคะ ไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ดู detail รายละเอียดนิดนึงนะคะ ในส่วนของที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมานะคะ ก่อนอื่นมารับชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะอ่า ตัวนี้นะคะมาดูไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าดีไซน์ล่าสุดนะคะ Isuzu Vision by แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ค่ะ และดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมดีไซน์ใหม่แบบนี้ ในส่วนของ Super Daylight ตรงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นได้ถึง Super Daylight นะคะ ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวภายในหลอดเดียวกันนั่นเองถือว่าดีไซน์หล่อมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ Hi-Lander เกรด Z นะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเป็น Silver Silky Silver นะคะ จะมีลักษณะเป็นสองสีนะคะ ดีไซน์ล่าสุด ตรงนี้นะคะจะเป็นสีเทาเทาเมทัลลิกนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา สีบรอนซ์นะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเทา ถ้าว่าไปนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ สังเกตในส่วนของกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ เขายังคงเอกลักษณ์จะมีลักษณะเป็นเขี้ยวสองชั้นขนาดใหญ่อยู่เนาะ ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของเขานะคะ ยังคงเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่นั่นเองค่ะ ดีไซน์ในส่วนของตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ดีไซน์และดูแบบ เป็นเส้นสายลวดลายมาใหม่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงาน สีดำเมทัลลิกสีเดียวกับตัวรถ ก็ถือว่าดีไซน์การออกแบบ หล่อจริงๆนะคะ แตกต่างไปจากตัวเดิมมากๆเลยนะคะ ช่องระบายลม ดีไซน์ใหม่นะคะ มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของชิ้นงานกันชนหน้านะคะ มาพร้อมกับตัว Air Curtain ในเรื่องของช่วยเรื่องของการโฉบเฉี่ยว ดูลมนะคะ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ข้อดีของเขาสำหรับเกรด Z นะคะ ตัวนี้เป็นเกรดกลางๆนะคะ สีดำนะคะ คันนี้มีให้เลือกทั้งหมดสีสีจะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาลัมโบ แล้วก็สีขาวมุก ถ้าเป็นสีขาวมุกราคาจะเพิ่มกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยดีไซน์ล่าสุดนะคะ มีลักษณะเป็นก้าน วี แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด หก ก้านใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้ในส่วนของยางเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างตัวนี้นะคะ ยังเป็นช่วงล่างเดิมอยู่ค่ะ ก็จะเป็นคอสปริงอิสระปีกนกสองชั้นนะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเอง ด้านข้างดีไซน์คำว่า Highlander เป็นโครเมียมมาให้แล้วค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีทูโทนค่ะ ด้านบนสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาด้วยนะ มือจับรุ่นนี้เป็นโครเมียมนะคะ ด้านหลังนะคะ บั้นท้าย ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ค่ะ Triple Armor มีลักษณะเป็นสามเส้นนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี เส้นด้านบนสุดเวลาเหยียบเบรกนะคะ จะมีแสงสว่างที่สว่างมากกว่าดวงอื่นนะคะ ทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่สามส่องสว่างพร้อมๆกันนะคะ ให้รถที่ขับตามหลังเรามามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองกระบะท้ายนะคะ ดีไซน์มาใหม่นะคะ และดูมีมิติเส้นสายลวดลายนะคะ มองไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ถือว่าหล่อมากๆ มือจับตัวนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมค่ะ มีกล้องมองหลังแบบ built-in สามารถใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกได้เลยนะคะ ทำความสะอาดง่ายไม่ยุ่งยากนั่นเอง กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ Aerodynamic Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อืม ดีไซน์มานะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสองสเต็ปค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับโลโก้คำว่า Z นะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงว่ารถคันนี้คือเกรด Z นั่นเองค่ะ อ่า ตัวนี้จะไม่มีคำว่า ดี ดี ไอ ติดมาแล้วนะคะ จะมีเฉพาะ สัญลักษณ์ Z ติดมาโดดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมนะคะ ก็จะมีคำว่าเห็นไหม เห็นรถโชว์ที่จอดอยู่ด้านหน้าไหมคะ จะมีคำว่า ดี ดี ไอ ติดนะคะ ถ้าเป็นเกรด Z ก็จะมีตัว Z ติดด้านบนนั่นเองนะ อืม อ่า สีดำนะคะ หล่อเงางามวิบวับมากๆเลยค่ะ อ่า ไปดูด้านในนิดนึงสำหรับรุ่นนี้นะคะ เกรด Z ของ ของเรานะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทอยู่นะคะ ลักษณะกุญแจรีโมท ก็เป็นแบบนี้นะคะ มีให้มาอยู่สองลูกนะคะ สำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่นะ เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้นะคะ จะเห็นดีไซน์การออกแบบเป็นดีไซน์ของมิมูระดีไซน์ค่ะ มิมูระดีไซน์เนี่ยเป็นสไตล์การออกแบบที่มาจาก ถูกออกแบบมาจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อโคเรียวมิวระ นะคะ โคเรียวมิวระเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเกี่ยวกับการ พับแล้วก็ให้ขยายกลับมาได้เร็วที่สุดเพื่อเอาไปใส่ในกระสวยอวกาศนะคะ เขาก็เอาดีไซน์การตกแต่งตรงนั้นนะคะ มาใช้ ตกแต่งในส่วนของรถ All New Isuzu ของเรานั่นเองค่ะ ก็จะใช้อยู่หลายจุดนะคะ โคเรียว ไม่ใช่โคเรียว ก็มิมูระดีไซน์นะคะ ก็จะมีอยู่แผงประตูนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็ที่แผงคอนโซลตรงนี้ มุมซ้ายมุมขวานะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลเกรด Z นะ ก็จะหุ้มหนังมาให้แล้ว เดินด้วยด้ายสีดำนะ ตัวนี้หน้าจอใหม่ขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Wireless Apple CarPlay Wireless Android Auto นะคะ อ่า ทำงานกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนขออนุญาตขึ้นรถนิดนึงนะ ตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตปิดกุญแจ เพราะว่าตรงนี้มันแจ้งเตือนว่าเราเปิดประตูด้านคนขับอยู่ค่ะ ปิดปุ๊บนะคะ ขึ้นว่า Isuzu D-Max สวยงามนะ เปิดปุ๊บนะคะอ่าหน้าจอ เอ็ม ดี เห็นตรงนี้ไหม ตัวนี้จะขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ทำงานควบคู่กันกับหน้าจอมีเดียตรงนี้นะ หน้าจอตรงนี้จะขนาด เจ็ด นิ้ว อันนี้อันเออหน้าจอตรงนี้ขนาด แปด นิ้วขอโทษ แปด นิ้ว อันนี้หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะทำงานควบคู่กัน หรูหราไหมคะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัวใหม่เนาะ และในส่วนของระบบแอร์ค่ะเกรด Z นะคะเกรด Z จะเป็นระบบแอร์แบบ manual นะอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะของแอร์ที่มีสามปุ่มใหญ่ๆนะคะก็จะมีทิศทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองค่ะเวลาเปิดแอร์ก็ให้กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะคะไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นตัวนี้จะเป็นไล่ฟ้ากระจกหลังนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะสำหรับเกรด Z นะคะสังเกตเห็นตรงนี้ไหมนะคะตรงนี้นะคะเขาจะไม่มีปุ่มช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มทึบไปเลยนะตัวนี้สามารถรองรับในส่วนของเป็นใช้เป็น Wireless นะคะ Wireless Apple CarPlay Wireless Apple CarPlay นั่นเองนะคะไม่มีแบบเสียบสายแล้วอ่ะ <laughs> เขาให้เราใช้เป็นแบบไร้สายนะคะอ่าพอดีรถเพิ่งมาเดี๋ยวปีใหม่จะต้องลองเชื่อมต่อในเรื่องของเครื่องเล่นอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อลองแล้วเดี๋ยวจะลองเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับการเชื่อมวิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะในส่วนของเกียร์ค่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะดีไซน์การออกแบบก็ยังคงเหมือน body ตัว สองพันยี่สิบสาม อยู่ค่ะอ่าตัวนี้นะคะเกรด Z จะมีการตกแต่งด้วยดำเงานะคะหรือ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรานั่นเองนะหัวเกียร์นะคะมีวัมีการใช้วัสดุที่ดีและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะอ่าเกียร์เป็นเกียร์หก speed หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเวลาเข้าเกียร์ถอยเหมือนเดิมค่ะเอามือจับนะคะเอานิ้วชี้นิ้วกลางสอดที่วงแหวนด้านล่างดึงขึ้นนะคะผลักไปด้านซ้ายนิดนึงดันไปด้านหน้านะอืมตัวนี้เป็นการเข้าเกียร์ถอยนะคะแต่ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งค่ะก็เอามือจับไม่ต้องคล้องวงแหวนนะคะเอามือผลักไปเลยดันไปด้านหน้านี่คือเข้าเกียร์หนึ่งเดินหน้านะคะเข้าเกียร์ถอยก็เอามือสอดวงแหวนแบบนี้ดันไปด้านหน้านั่นเองเข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนะคะสำหรับเกียร์ตัวใหม่ล่าสุดของ อีซูซุของเรานั่นเองค่ะถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะตัวนี้ดีไซน์พวงมาลัยนะคะก็เกรด Z เนาะก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาให้แล้วนะคะเดินด้ายนะคะด้วยด้ายสีเทาเย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะตรงนี้จะมีลักษณะสามก้านใหญ่ๆนะคะมีการตกแต่งโครเมียมมาด้วยเนาะตัวนี้ดีไซน์ในส่วนของพวงมาลัยนะคะสังเกตลวดลายของเขานะคะตรงนี้จะเป็นลวดลายดีไซน์มาล่าสุดนั่นเองนะดีไซน์ใหม่มาค่ะ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะอ่ะนี้แปะไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะเข้า ในส่วนของพวงมาลัยด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะคะได้ด้วยนะเมื่อเราเชื่อมต่อกับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto นะคะกดรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือได้ด้วยด้านขวามือตรงนี้นะคะเป็นระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองเวลาล็อกความเร็วก็กดไอ้กลมๆตรงนี้นะคะจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนแผงหน้าปัดตรงนี้เหมือนกันนะคะเมื่อเราขับไปประมาณแปดสิบต้องการล็อกความเร็วนะคะให้กดคำว่าเซตลบค้างไว้นะและไอ้ตัวกลมๆตรงนี้นะคะบนแผงหน้าปัดจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแสดงว่ามันทำงานแล้วนะแต่ระบบ Cruise Control ตรงนี้ค่ะจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนั่นเองแล้วก็ถ้าเหยียบเบรกมันจะตัดแล้วเราก็กลับมาตั้งค่าใหม่โดยการกดคำว่าเซตลบนะเมื่อมันล็อกความเร็วสมมติมันล็อกอยู่ที่แปดสิบเราต้องการเพิ่มความเร็วให้เป็นเก้าสิบเราก็กดเพิ่มต้องการลดความเร็วจากแปดสิบเป็นเจ็ดสิบก็ลดความเร็วลงนะคะสามารถเพิ่มและลดความเร็วที่พวงมาลัยได้เลยกรณี อย่าลืมถ้ากรณีเหยียบเบรกระบบนี้ตัดการทำงานทันทีนั่นเองค่ะ ด้านนี้นะคะจะมีปุ่มคำว่า off เห็นว่า off ติดอยู่ใช่ไหมคะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะอันนี้เป็นไฟหน้าออโต้สี่ระดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์บรรทุกสามร้อยโลอยู่ที่หนึ่ง หกร้อยโลอยู่ที่สองมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นสามนะคะก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งค่ะถัดมาดีไซน์ของเบาะค่ะดีไซน์ล่าสุดนะคะตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่ ไม่อมความร้อนนะคะเป็นเบาะที่ เก็บความเย็นได้มากนะคะระบายความร้อนได้ดีอ่า สังเกตดีไซน์ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นรูๆนะคะสามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ดีไซน์ใหม่ตัวนี้นะคะยังคงเอกลักษณ์ปีกข้างสองข้างที่มีขนาดใหญ่นะคะเวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราค่ะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย สำหรับเกรด Z นะคะตัวนี้เบาะยังเป็นปรับแบบแมนนวลอยู่นะคะยังไม่ใช้ไฟฟ้านะก็ โยกขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นผลักหน้าผลักหลัง แล้วก็ถ้าขยับหน้าขยับหลังก็จะมีตะขอเหล็กอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ถือว่าใช้งานง่ายอยู่นะคะเกรด Z ราคา เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทได้ออปชั่นประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะอ่าในส่วนของห้องโดยสารนะคะในการคุมโทนสีตัว Hi-Lander ค่ะตัวนี้นะคะเขาจะมีการคุมโทนสีเป็นโทนสีดำมาให้แล้วค่ะตัวนี้แลดูสปอร์ตมากๆเลยอืมเพราะว่าถ้าเป็นตัวเดิมนะคะในส่วนของผนังด้านบนถ้าเป็น Hi-Lander เขาจะเป็นสีเทาด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะแต่ปีใหม่ว่าตัวนี้สวยค่ะชอบมากเลยภายในเป็นสีดำสวยจริงๆค่ะ อ่ะไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะเปิดแผงประตูตัวนี้เข้ามานะคะตัวนี้ก็จะอ่าเป็นแบบมิมูระดีไซน์มานะคะตกแต่งสวยงามหรูหราหมาเห่ามาก อันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยดำเงา piano black หรูหรามากนะคะ อืม อันนี้ก็จะตกแต่งด้วยสี เทา เป็นเทา dark grey นะคะ เป็นเทาด้านนะ ให้ลมความหรูหราอยู่นะคะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเบาะตอนหลังนะคะ อ่า นี่ก็จะแยก หกสิบ สี่สิบ นะคะ ก็สามารถดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ ด้านล่างก็ใส่ของได้ด้วย ก็ใช้งานได้หลากหลายนะคะทุกคน ตัวนี้ เป็นเบาะหนังมาให้แล้ว ที่พักแขนก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยเดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะวางแก้วน้ำได้ด้วยค่ะ อืม เกรด Z มีแอร์หลังมาให้แล้วนะคะ แยกแมนนวลอิสระซ้ายขวาค่ะ ปรับความเย็นนะคะ ขยับกล้องนิดนึง อ่า อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะแยกแมนนวลนะคะ อิสระซ้ายขวานะ แยกซ้ายแยกขวา มีแอร์หลังมาให้ เพิ่มความเย็นลดความเย็นนะคะ ส่วนช่องตรงนี้นะคะ มาใหม่ล่าสุดนะคะ ยู เอส บี Type C ค่ะ อ่า ปรับไปตามยุคตามสมัยนะคะ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ด้วยค่ะ เป็นระบบชาร์จแบตที่ชาร์จไฟได้เร็วขึ้นเนาะ ถ้าเป็น Type C ค่ะ อืม ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ สี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ราคาค่าตัว เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ ที่รอบ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ เน้นการประหยัดน้ำมัน ประหยัดภาษี เน้นไปในเรื่องของความประหยัดนั่นเองค่ะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอีกทีนึงนะคะ ในส่วนนี้สังเกตในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองสำหรับเครื่องยนต์ อีซูซุ ของเรานั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ สามารถดูจากเอกสาร Eco Stick ตรงนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตเอาตรงนี้ออกแป๊บนึง ออกง่ายนะคะ ไม่ยากไม่ยาก อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า เป็น ใบนะคะ Eco Stick ที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของ การลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ก็จะมีประมวลผลเกี่ยวกับการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง จะเป็นสภาวะมวลรวมนะคะ สามารถดูตรงนี้คร่าวๆได้นะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้การขับขี่ เอ่อ การประหยัดน้ำมันก็จะขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ใช้งานรถอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างคะกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะกับ New Isuzu D-Max Unlock Your Potential เหนือลิมิตพิชิตโลกนะคะ กับรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้เป็นรุ่น สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ตัวใหม่ล่าสุด บอดี้ปี สองพันยี่สิบสี่ กับสีดำค่ะ Bavarian Mica ถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะสำหรับรุ่นนี้เกรดนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สีด้วยกันค่ะ จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาลัมโบ แล้วก็สีขาวมุกนั่นเอง แต่ถ้าสีขาวมุกราคาจะเพิ่มกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม เอ ไอ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามปีใหม่อีกช่องทางหนึ่งค่ะ คือเซลปีใหม่ อีซูซุนะคะ ในช่องทาง TikTok ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขค่ะ มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวนัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะสำหรับลูกค้าบัตรหัวหกหัวศูนย์นะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ ซื้อได้ไม่ได้นะคะ ส่งหน้าบัตรมาให้กันดูก่อนนะคะอืมเดี๋ยวช่วยดูเงื่อนไขรายละเอียดพิเศษแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ รอรับชมเลยค่ะว่าปีใหม่จะนำเสนอหรือรีวิวรถรุ่นไหนต่อไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ